มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
โดยเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ได้จดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวน 10,274,216 บาทถ้วน เป็นทรัพย์สินของมูลนิธิทุนเริ่มแรก มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ที่ดินของรัฐทุกประเภท ส่งเสริมชุมชน จัดการใช้ประโยชน์และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ชุมชนอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับวิถีชีวิต เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ภาคเอกชนและประชาชน เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชนที่เหมาะสม ร่วมมือกับองค์กรการกุศลและองค์กรเพื่อสาธารณประโยชน์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยื่นจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อประสบนิกรของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นคนไทยทั่วทั้งประเทศ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ